เลยมันจะมาเยง
โอเค
เก่
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยมือ
ง
ปล่อยมือ เดี๋ยวปล่อยมือสิลูก
นะ เอาไปเก็บตรงนี้ โอ้โห พับหรือยังคะ พับหรือยัง อ่ะพับดีๆ พับดีๆอ่ะพับดีๆ พับดีๆ โอเค เสร็จแล้วยังคะ โอ้โห เยี่ยมเลยเหรอ
มันคืออะไรคะ มังกี้ เอ้า นี่ตัวอะไรเนี่ย
เอ้า
ตัวอะไรอะป๊าป๊า
กระต่าย หนูตัวใหญ่
หนูตัวใหญ่
หนูอะไรแล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรแล้วหายาก
วายไปเร็วไปเร็วมาเร็วว้าว สนุกไหม กระต่ายจ๋าเรียกด้วยสิ มาป้อนเลยลูก อายุป้อนตัวเล็กเร็ว
เบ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  เบ
เลยมันจะมาเยง
โอเค
เก่
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยมือ
ง
ปล่อยมือ เดี๋ยวปล่อยมือสิลูก
อ่ะถือยาวๆลูกถือยาวๆก่อน ถือยาวๆแบบนี้มันมีมันมีจับให้อ่ะจับแบบนี้โอเค กระต่ายจ๋าเรียกด้วยสิ ตัวนี้มาแล้วลูกตัวนี้หิวตัวนี้มาแล้ว เก่ง ยูขากระต่ายชื่ออะไรบ้างคะ อ๋อชื่อดำไม่เขียวอีแดงเออ
อะไรคะลูก
ป๊าป๊า
ชุดป๊าป๊าเหรอ แล้วหนูจะเอาไปไหนคะ เอาไปซัก ไหนดมดูซิหอมหรือเปล่า ดมดีๆ ดมดีๆ หอมไหม ว้าย อะไรคะลูก
ป๊าป๊า
ชุดป๊าป๊าเหรอ แล้วหนูจะเอาไปไหนคะ เอาไปซัก ไหนดมดูซิหอมหรือเปล่า ดมดีๆ ดมดีๆ หอมไหม ว้าย เก็บเร็วเดี๋ยวนาลี่ก็เอาไปดมหรอก เก็บเร็ว เก็บเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวนาลี่ ยูขา เอาเสื้อไปไหนน่ะ เอาไปไหนคะ ฮะ เอาไปเก็บตรงนี้ โอ้โห พับหรือยังคะ พับหรือยังอ่ะพับดีๆ พับดีๆอ่ะพับดีๆ พับดีๆ โอเค เสร็จแล้วยังคะ โอ้โห เยี่ยมเลยเหรอ เยี่ยม อ่ะหันมายิ้มหวานให้หมามีหน่อย โอ้โห กดไลค์เลย ใช่รู้มานี่น้องนั้น เออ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  เรียบร้อยเก่งไหมเยี่ยมยังไง อ่ะยิ้มหวานด้วยแล้วก็เยี่ยม อันไหนมือซ้าย เอาใหม่ เออซ้ายอะไรมือขวา ซ้ายขวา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 เก่งมากลูก